มึงเชื่อไหมเนี่ย ผ้าผืนเนี่ยคนกัมพูชาให้กูมาเขาเป็น FC กูนะกูไปงานที่ศรีสะเกษพี่แกกูยังไม่เคยเอามาเหยียบย่ำเลยกูเอาเก็บไว้ในตู้กูไว้อย่างดีกูว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นของคนกัมพูชาให้กูมากูก็ยังรักษากูไม่เคยคิดจะเอามาเหยียบแม้แต่เงินกัมพูชากูยังไม่เคยคิดจะเอา
สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
สวัสดีครับเบียร์วาปูนวันนี้ขออนุญาตระบายหน่อยกับพฤติกรรมของชาวเขมรนะครับผมคนที่ดีหลบไปส่วนคนที่จังไรมาฟังนี่นะครับ กูถามพวกมึงหน่อยกูเห็นพวกมึงทำคลิปมาออกทีวีออกโทรทัศน์ออกคลิปออกคอนเทนต์เหยียบย่ำของกินคนไทยเอาธงชาติไทยไปเหยียบฉีกทางตายอะไรต่างๆมึงเชื่อไหมเนี่ย ผ้าผืนเนี่ยคนกัมพูชาให้กูมาเขาเป็น FC กูนะกูไปงานที่ศรีสะเกษพี่แกกูยังไม่เคยเอามาเหยียบย่ำเลยกูเอาเก็บไว้ในตู้กูไว้อย่างดีกูว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นของคนกัมพูชาให้กูมากูก็ยังรักษากูไม่เคยคิดจะเอามาเหยียบแม้แต่เงินกัมพูชากูยังไม่เคยคิดจะเอามาเหยียบเอามาเฉียดกูก็เก็บไว้ ก็ถือว่ากูมีกูเก็บไว้แค่นั้นเองไม่ได้อะไรมากมายแต่ กูเห็นพวกมึงทำสันดานต่ำแล้วแม่กูโคตรอยากจะมาด่าเลยกูอดใจไม่ไหวจริง เห็นแล้วแม่งสันดานพวกมึงไม่มีการคิดการอ่านไม่มีอะไรวิเคราะห์หรอมึงคิดว่ามึงทำแล้วมึงมีความสุข มึงคิดว่ามึงทำแล้วมึงจะไม่มี ผลกระทบในภายภาคหน้าเหรอนี่เหรอคนที่ไปบอกคนทั่วโลกว่าเฮ้ยกูต้องการความสุขกูต้องแต่พฤติกรรมมันไม่ใช่ เหยียบสินค้าไทยมึงจะเผาก็เผาไปเถอะไม่มีใครว่าหรอกแต่กูดูแล้วแบบเฮ้ยมันจริงเหรอมึงเชื่อไหมถ้าเปรียบเทียบกับความคิดกูนะเนี่ย บอกพี่ FC ที่ไปงานผมที่ศรีสะเกษนะแล้วเจอผมแล้วพี่ให้สบายพี่มาผมบอกพี่ว่าพี่ผมยังเก็บผ้าผืนนี้พี่ไว้นะผมไม่เคยคิดที่จะเอามาเหยียบเอามาเผา ผมเก็บไว้แต่พวกมึงตัวแต่ละตัวบางคนนะฮะคนเขมร ทำเพื่ออะไรกูถามก่อนทำเพื่ออะไรอยากให้คนไทยเสียใจอยากให้คนไทยช้ำใจเขาไม่ช้ำใจเขาไม่เสียใจหรอกเพราะมึงซื้อไปมึงไม่ได้มาขอเขามึงไม่ได้เอาฟรีแต่สิ่งที่พฤติกรรมที่พวกมึงทำมันไม่ใช่ คนทั่วโลกเขาไม่ทำกัน นะ ฝากไว้ให้ด้วยฮะเมื่อก่อนพวกมึง FC กูตอนเนี้ย มึงจะโกรธเกลียดกูยังไงก็ช่างกูไม่แคร์แล้วกูดูพฤติกรรมแล้วแม่งโคตรโคตรต่ำตมอ่ะเอา นะต่ำช้ามันเบาไปมันต้องต่ำตมไอ้พวกความคิดความอ่านแบบนี้ นะ เลิกได้เลิกเถอะไอ้พฤติกรรมที่จะมาทำร้ายจิตใจมึงก็บอกว่าบ้านมึงต้องการความสุขแต่พฤติกรรมมันไม่ใช่ ไอ้คนทำก็อยู่มีกินมีใช้ไปไอ้คนที่จะอดตายที่อยู่ชายแดนหนีมาเข้ามาไทยเนี่ยคุณคิดยังไงคุณไม่สงสารไอ้คนที่แอบหนีลักลอบมาเข้าไทยเหรอ ฮะ ต้องให้พูดต้องให้ด่าต้องให้อะไรเสร็จแล้วก็บอกว่าเอ้ยอนายโอนพูดปากเสียปากมาก็ดูพฤติกรรมมึงสิ ผมไม่ใช่เป็นคนปากไม่ดีนะแม่โบนแต่วันนี้ผมขอระบายหน่อยผมเห็นคลิปมาแล้วผมบอกว่าผมรับไม่ได้นะ อะไรทำเพื่ออะไรถามก่อน ของกินของใช้มึงไม่กินก็ไม่ต้องซื้อ มึงก็เอาไปแจกคนที่เขาอยากกิน มึงเอามาเผาเผาเพื่ออะไรกูถามก่อน เผาแล้วมึงจะชนะใจคนไทยมึงซื้อไปเถอะมึงไม่ได้ของฟรีมึงจะเผากี่สิบล้านตู้กูไม่ว่า แต่ถ้ากูทำมั่งมึงอย่าร้องเลยกันบอกไว้แค่นี้แหละ พวกเขมรต่ำต่ำเหมือน ภูมิทัศน์เขมรเลย